ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับเราจะ
งานไหมปีนี้ผมอย่างนี้นะ ผมงดคอนเสิร์ตแต่ไม่ได้งดหมอลำนะ หมอลำก็ยังมีระเบียบวาทศิลป์อยู่คอนเสิร์ตก็คือว่า คือผมอยากเน้นว่าปีนี้ ผมไม่อยากให้เพราะผมมาเนี่ยงานไหมมันไม่เหมือนกับตอนสมัยผมเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเป็นปลัดเด็กๆเนี่ย ตอนนี้งานไหมเด็กมาเดินเที่ยวมาเดินทำรายงานกัน เพราะแต่ละส่วนราชการก็มาออกนิทรรศการมาจัดบูธจัดอะไรกัน แต่เดี๋ยวนี้งานไหมก็คือมันจะมีแต่ถอยหลังเข้าคลองเป็นงานวัดเอาของมาขายแล้วคนที่มาขายของเป็นคนที่อื่นทั้งนั้นแหละ นะฮะแล้วมาเอาเงินกลับไปผมก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะเบาได้แล้วมันน่าจะเน้นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรา ผมก็เลยสั่งให้ทุกอำเภอเนี่ย ทำหมู่บ้านจำลองขึ้นมาอำเภอละหลังนะครับย้อนยุคก็26หลังตรงกลางเป็นลานวัฒนธรรมส่วนหมอลำอย่างระเบียบวาทศิลป์ก็จะมีวันหนึ่งเพราะว่า ก็ต้องยอมรับเขาเป็นคนขอนแก่นถึงยุคเทศกาลงานไหมเนี่ยมันก็ควรจะให้เขาได้มีโอกาสมีรายได้สำหรับวงอื่นๆอันนี้เท่าที่ผมสอบถามเขาบอกว่ามันคิวเขาแน่นเขาไม่ว่างช่วงนั้นอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่เราก็จะพยายามสร้างลานวัฒนธรรมแล้วหยิบยกวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นหมอลำพื้นบ้านแต่ก่อนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นของดีๆเนี่ยแต่ก่อนหมอลำเนี่ย เราไปฟังแล้วมันเกิดปัญญานะครับเพราะหมอลำแต่ก่อนมีความรู้มาก ดีเผลอๆเก่งกว่าพระเทศอีกนะฮะ พอมาสมัยเนี่ยมันไปฟังแล้วไม่ค่อยเกิดปัญญาเท่าไหร่นะอันนี้ก็อยากจะอนุรักษ์ไว้แล้วผมก็มองว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องผ้าไหมนี่ก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์เราที่จะโชว์ภายในงานฉะนั้นสรุปว่างานไหมปีนี้ผมจะเน้นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยผมยืนยันว่ามันขายได้มันกินได้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะโชว์ ให้เห็นว่า ขอนแก่นเราเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีซอฟต์พาวเวอร์ที่มันมีถึงจะ soft แต่พลังในการขับเคลื่อน มันค่อนข้างรุนแรง ก่อแรงกระเพื่อมในสังคมได้เยอะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดแข็งของจังหวัดขอนแก่น ที่เราน่าจะได้มีการต่อยอดพัฒนากัน
ผมว่าสินค้าจากโรงงานที่มาออกบูธมาขายเยอะๆแต่ก่อนนี้จะมีไหมครับ
บางส่วนเนี่ยก็ต้องมีนะฮะเขาก็ต้องยอมรับว่าการจัดงานของจังหวัดเนี่ยมันไม่มีงบประมาณมันต้องอาศัยสปอนเซอร์จากพวกนี้นะฮะแต่โดยหลักเนี่ยถามว่าทำหมู่บ้านเพื่อโชว์หมู่บ้านอย่างเดียวไม่ใช่ฮะ ผมจะให้ในอำเภอเนี่ยเอาชาวบ้านทุกอำเภอเนี่ยมีของดีอะไรเนี่ยเอามาขายของกันพูดง่ายๆให้ชาวบ้านมาขายของกันแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วในอนาคตถ้าไอ้ตรงนี้มัน คือถ้าพี่น้องไม่โอเค เห็นว่ามันรกรุงรังจะให้รื้อก็ไม่ขัดข้อง แต่ถ้าเห็นว่ามันอาจจะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดขอนแก่น ไม่ต้องไปไกลเวลา นักท่องเที่ยวหรือเดินทางมาทำธุระมาพักในขอนแก่นเนี่ยอยากมาเดินเล่นตอนเย็นๆหรือตอนเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกทางเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเราเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะฮะซึ่งตรงนี้ที่พูดเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับ นะแต่ผมคิดว่ายังไงก็ทำได้นะฮะ